สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยกับรายการ Have a Nice Meal EP ที่ EP เท่าไหร่ช่างมันนะครับ ก็วันนี้มาเจอกันในโอกาสพิเศษอีกแล้วนะครับ ในการมาหาของอร่อยๆกินนะครับ วันนี้จะเป็นร้านอาหารที่แบบเป็น European หน่อยนะครับ ชื่อร้านว่า Savelberg นะครับ ก็เป็นชื่อร้านตรงกับชื่อของเชฟเลยนะครับ ก็คือ Henk Savelberg นะครับ ซึ่งเชฟเนี่ยคนนี้เขาเคยทำร้านอาหารใน 4 แห่งของบ้านเกิดของเขาก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ได้มิชลินทั้งหมดเลยทั้ง 4 ร้านนะครับ ซึ่งพอเขามาเปิดที่นี่ที่กรุงเทพเป็นร้าน Savelberg ชื่อของเขาเองนะครับ ก็ได้มิชลิน 1 ดาวมาตั้งแต่ปี 2018 2019 2020 และแน่นอนเพิ่งประกาศกันสดๆร้อนๆเมื่อต้นปี 2021 Savelberg ก็ยังได้ มิชลิน 1 ดาวอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในบรรยากาศจะเป็นยังไง แล้วก็อาหารจะอร่อยไหม เดี๋ยวไปชมกันครับ หลังจากที่เราเข้ามาในร้านนะครับ เชฟก็จะทำการเสิร์ฟ amuse-bouche นะครับ หรือว่าของทานเล่นขนาดพอดีคำ เพื่อเป็น appetizer ก่อนเริ่มคอร์สอาหารนี้นะครับ อย่างคำแรกนะครับเป็นมินิทาโก้ครับ ตัวแป้งทาโก้ด้านนอกบางกรอบนะครับ เคลือบด้วยคาราเมล ตัวไส้เป็นกล้วยและฟัวกรานะครับ top ด้านบนด้วยแมคคาเดเมียนะครับ เสิร์ฟบน ก้านอบเชยและป่วยกั๊กนะครับ อันนี้ด้านล่างทานไม่ได้นะครับ บางคนคิดว่าเป็นช็อกโกแลตนะครับ <laughs> มาถึง amuse-bouche ตัวที่ 2 นะครับ จานนี้จะเป็นไข่มุกทานได้นะครับ ด้านในเป็นไส้ปูกับแอปเปิลนะครับ ด้านนอกมี ginger foam นะครับ top ด้านบนด้วยควีนัว ต้องบอกว่าจานนี้นี่คือเมื่อได้ทานเข้าไปแล้วนะครับ รู้สึกสดชื่นมากๆครับ amuse-bouche ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตอร์ติญ่าด้านในมีมะเขือเทศ โชริโซ marinate ไข่แดง ด้านบนเป็น potato foam นะครับ top ด้วย parsley oil จานนี้เป็น lobster Canadian นะครับ กินกับอะโวคาโด น่ากินมาก
คือเป็นสลัด
เป็นไง
อืม มันเปรี้ยวมันมันแบบ มันเข้ากันอ่ะมันหอมอ่ะ
เออ
มันหอมอะโวคาโด
ใช่ จานนี้อร่อย
อุ้ยจานนี้สุดยอดเลยอ่ะ
ตัวนี้ปลาโซนะคะ ด้านบนจะเป็น fennel นะคะ ส่วนตัวซอสจะเป็น fennel sauce ตัวสีเขียวจะเป็น dill oil
ขอบคุณค่ะ
ครับ กิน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 โชว์หน่อยครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับขออัพ story ก่อน เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ขออัพ story ก่อน
เป็นไงจานนี้ คือแบบ
เพราะว่าปลามันเด้งมากอ่ะ
เออ
มันฉีกยากมากมันไม่ใช่แบบปลาเนื้อแบบนุ่ยๆหรือปลานึ่งปลาแบบอบทั่วไปแต่คือมันเนื้อมันแน่นอ่ะแล้วมันก็แบบ
เออเออ
ฉีกยาก
คือตอนนี้ความรู้สึกเราอะมันกินปลาจานเนี้ย มันเหมือน
ท้องปลาแน่
มันเหมือนกินไก่หรือกินหมูอยู่ด้วยซ้ำคือแบบมัน
ๆเอ๊ะหรือมันเป็นงู
<laughs>
อืม
ไม่มันคือปลาปลาที่แบบสามารถฉีกกินเหมือนหมูได้
อืม
กับไก่ได้
อันนี้ก็คือุ
ส ด
คล้ายๆเส้นสปาเกตตี้แต่ว่าไม่ใช่มันคือ
ๆมันคือผัก
กะหล่ำ
กะหล่ำเหรอ
อืม
จานนี้เป็น beef tartare ครับ ด้านบนเป็น potato sorbet มาพร้อมกับ crispy potato ด้านบนสุดเป็น cannelloni เบคอนนะครับ ต้องบอกเลยว่าจานนี้ตัว potato sorbet เมื่อทานคู่กับ beef tartare แล้ว ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ
เชิญชิมนะคะ ด้านข้างเสิร์ฟมากับ red cabbage asparagus baby carrot ตัวนี้เป็นซอสสต๊อกเนื้อ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือ
จานนี้จะเป็นโลบักค่ะ จะเป็นเนื้อลูกกวางค่ะนี้นำเข้าจากออสเตรียค่ะ จะเสิร์ฟมาพร้อมกับบีทรูท เราจะมี cherry on top ด้านบนค่ะ แล้วก็สีขาวจะเป็น celeriac นะคะ ตรงกลางที่เห็นสีแดงค่ะ ระหว่างตัวเนื้อกับ ไอตัวที่เป็นผักจะเป็น cranberry puree ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วด้านบนจะเป็นเชอร์รี่ ที่อยู่ด้านบนของ บีทรูทค่ะ
ครับ
ส่วนสีเขียวที่อยู่ตรงเนื้อกวางเนื้อใช่ค่ะ เชฟเขาจะใช้ถั่วอัลมอนด์นะคะคลุกกับพาสลีย์มาทำให้แห้งเอาให้แห้ง
จะเป็นเชอร์รี่กานิเต้นะคะข้างล่างจะเป็นโยเกิร์ตแล้วก็เชียร์ค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เป็นเกล็ดน้ำแข็งเอาไว้กินหลังเป็นแบบเขาเรียกว่า
เรา
pre dessert ก่อนไหนมาสิ
ชนแก้วกัน
pre dessert ของเราสองคนคืนนี้
อ่ะเธอถ่ายก่อน
Cheers เฮ้ยเดี๋ยว
เอาไม่ได้เหรอ
<laughs> เขาใช้ตักกินเนาะ
เอาวางวาง
Happy Birthday ครับ
อันนี้ทำให้โดยเฉพาะเหรอ จริงเหรออันนี้ให้เฉพาะตัวเราเหรอ
ใช่สิครับ
อันนี้สั่งเฉพาะเราเหรอ
ใช่
จริงเหรอหรือว่าเป็น special ของทางร้าน
Special ของทางร้านด้วย
Happy birthday to me Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you โตขึ้นอีกปีแล้ว
28แล้ว
เฮ้ย ดูเด็ก ดีนะคิดทัน
ใช่ <laughs>
แตน จานสุดท้ายของวันนี้
นี่จะเป็นของหวานนะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ จะเสิร์ฟมาพร้อมกับราสเบอรี่กับโยเกิร์ตที่อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วจะมีเป็น fresh สตรอเบอรี่ด้านบนจะเป็นโยเกิร์ตไอศครีม ส่วนอันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ซอสค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้คือตัวที่มันเป็น pre dessert เป็นเขาเรียกว่ามาโทนนี้เหมือนกันก็คือเป็นพวกเบอร์รี่ระเบิดตู้มเข้าไปในปาก
โอ้ โหโคคันช์
ตอนนี้ก็คือแบบมันเหมือนนำทางปูทางมาสู่แบบจานของจานหลักเนาะซึ่งมันก็คือเป็นตระกูลเบอร์รี่เหมือนกันก็คือเป็นสตรอเบอรี่นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้วนะคะเป็นของหวานนะคะ ข้างล่างเป็นเจลลี่สตรอเบอรี่กับโยเกิร์ตนะคะก็มี ชิ้นสตรอเบอรี่อยู่ข้างบนแล้วก็ top ด้วยไอศกรีม
โยเกิร์ต
โยเกิร์ต อืม เป็นเมนูล้างปากได้ดีเลยล่ะ อืม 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 โดยเฉพาะไอติมข้างบนเนี่ยอร่อยมาก สดชื่น
สดชื่นมากจานนี้ เย้แล้วเราก็กินอิ่มกันเรียบร้อยแล้วบอกว่าอิ่มมากตอนแรกสั่งคอร์ส4ก็คิดว่าเฮ้ยมันจะกินพอเหรอแต่คือ รายละเอียดอาหารมัน เยอะมากกว่าเราจะไต่ระดับไปถึงสิ่งที่เราต้องเป็น main dish อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือแบบเฮ้ยฉันอิ่มอะถ้าถามว่าจานที่ชอบวันนี้ ให้ The best สำหรับผมขอเลือกก่อนแล้วกัน เป็น Lobster Canadian จาน น่าจะจานแรกๆนะครับที่
เอ้ยที่เป็นอะโวคาโดป่ะ
อะโวคาโดครีม
เออเราก็ชอบจานนั้นซ้ำได้ป่ะ
เฮ้ย ซ้ำก็ได้
เราชอบจานนั้นเพราะว่ามันเป็นความแบบ
ซ้ำก็ได้ เปรี้ยว
เปรี้ยวหวานหอม
ใช่ และที่สำคัญคือ
ครบอ่ะ
Lobster Canadian นี่แบบ อื้อฮือ แน่นแน่นมาก แน่นมาก
แล้วไม่ใช่ชิ้นเดียวนะแบบ หลายชิ้นอ่ะเออ
ก็ทั้งจานอะ แล้วก็ประทับใจในการบริการครับ คือที่นี่คือแบบเราสามารถคุยเล่นๆได้แล้วก็
อืม เออเราไม่เก่งนะเพราะเราเป็นคนแบบถามเยอะอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ คือเราบางอันเราก็ไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ย แต่ที่นี่ก็สามารถให้คำตอบเราได้ว่า เฮ้ย เรากำลังทานอะไรอยู่นะ
เออ
แล้วก็แบบชวนเราคุยว่า เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็ร้านนี้คือประทับใจมากๆ สมแล้วที่ได้ Michelin 1 ดาวมาหลายปี ก็ยังไงก็จะมีโอกาสมากินอีกก็จะมาแน่นอนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
เจอกัน ร้านไหนก็ร้านหน้ากันครับ <chuckles>